ไปดูอีกหนึ่งการทำความดีของชาวหาดใหญ่บ้านเรากันบ้างนะคะสำหรับกลุ่มรถตุ๊กตุ๊กค่ะ วันนี้เขาก็ได้ร่วมกันนะคะทำความดีโดยการบริการรับส่งผู้โดยสารฟรีค่ะ โดยที่ถนนเสน่หานุสรณ์วันนี้นะคะ กลุ่มผู้ขับรถตุ๊กๆรับจ้างกว่า 60 คันด้วยกันค่ะเขาก็ได้รวมตัวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขับรถไปรอบๆเมืองหาดใหญ่เลยค่ะ เพื่อให้บริการรับส่งผู้โดยสารฟรีตลอดทั้งวันนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นเลยค่ะ โดยรถทุกคันจะติดป้ายบริการฟรีเพื่อในหลวงนะคะ เอาไว้ที่หน้ารถด้วย โดยวันนี้ก็บริการกันทั้งวันละค่ะ เต็มๆ1วัน เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยว หรือว่าพี่น้องชาวหาดใหญ่เองเนี่ยนะคะ ได้นั่งรถฟรี เขาบอกว่าเป็นการทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองค่ะ